คะ อ่านางจินจามวิกาได้แล้ว อ่าเสร็จแล้วพี่พราหมณ์ก็จะกล่าวไปอีกว่า พี่พราหมณ์ก็จะกล่าวไปอีกว่าพระพุทธเจ้าก็ได้เทศนา สอนอย่างนี้จากหนึ่งเดือนไปสามเดือนไปหกเดือนไปเจ็ดเดือนไปเก้าเดือน หลังจากเก้าเดือนก็มีพุทธบริษัทเข้ามาฟังธรรมจากพระพุทธเจ้าอีกแต่พวกเราก็ยังนั่งอยู่ที่เดิมนะ วันนั้นนางจินจามวิอ่าวันนั้นก็เป็นวันเทศของพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าก็เทศอีกพี่พราหมณ์ก็ยืนอยู่ข้างหลังเอาว่าตามนะ อ่าพระพุทธเจ้าก็บอกว่าการไม่ทำบาปทั้งปวงพวกเราก็การไม่ทำบาปทั้งปวงการทำใจให้ดีการทำใจให้ดีอ่านี่เป็นคำสอนของเราพวกเราก็สาธุพร้อมกันเมื่อสาธุเสร็จแล้วปุ๊บบัดนั้นเองนางจินจามวิกาก็ได้เดินเข้ามาอีก ในเดือนที่เก้า แต่นางจินจามวิกามาครั้งนี้แปลกเพราะเธอเข้ามาด้วยประดุจเป็นคน กำลังตั้งครรภ์ นางจินจามวิกามาในช่วงนี้จะต้องมีเศษผ้าในการยัดเข้าไปในท้องแล้วก็เดินเข้ามาในอาคาร และนางจินจามวิกาก็เมื่อเดินเข้ามาเสร็จแล้วก็ชี้หน้าไปหาพระพุทธเจ้า แล้วก็พูดว่านี่แน่ตถาคต เจ้ามัวสอนคนอยู่นี่แหละไม่ไปดูแลเรากับลูกของเรารีบกลับบ้านแล้วไปดูแลเราเดี๋ยวนี้อ่า ทีนี้ชาวบ้านก็มองเห็นอ๋อนางจันจามวิกาท้องพวกเธอก็นินทาเกิดการนินทาเสียงดังมากเลยวันนั้น วุบวิบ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 เต็มไปหมดเลยอ่า เมื่อกำลังนินทากันอยู่ปุ๊บพระพุทธเจ้าอ่าฟังนะพระพุทธเจ้าเห็นท่าไม่ดีแล้วพระพุทธเจ้าก็เลยพูดกับนางจินจามวิกาว่าจินจามวิกาเอ๋ยมีแต่เรากับเจ้าเท่านั้นแหละที่รู้ว่าอะไรเป็นความจริงอ่า ด้วยเสียงพุทธดำรัสนี้จบลงปุ๊บปรากฏว่าพระอินทร์ที่อยู่บนฟ้า ได้ยินเสียงพระพุทธเจ้าพูดและเกิดความไม่เป็นธรรมพระองค์ทรงเสด็จลงมาจากสวรรค์พร้อมกับช้างเอราวัณสามเสียนใครจะเป็นพระอินทร์กับช้าง เป็นเธอเป็นช้างนี่เป็นพระอินทร์อ่ะพระอินทร์ตัวเล็กขี่ช้างมา นี่คือมงกุฎของพระอินทร์ อ่าพระอินทร์ก็จะสวมมงกุฎลงมา แล้วก็มัดเอาไว้ให้ดี แล้วทีนี้พระอินทร์จะต้องมีคาถาด้วยใช่ไหมคะ อ่า พระอินทร์ก็ขี่ช้าง เมื่อขี่ช้างลงมาจากสวรรค์ปุ๊บช้างก็ทำฟาดงวงฟาดงา ลงมากลางอยู่กลางอยู่อ่าอยู่ณกลางมหาวิหาร แล้วทีนี้พระอินทร์ก็แสดงความโกรธเกรี้ยวอ่าพระอินทร์แสดงหน้าตาดุโกรธเกรี้ยว พระอินทร์ ไหนพระอินทร์ อ่าเธอแสดงหน้าตาโกรธเกรี้ยว ฮะ และก็พูดจับไมค์แล้วพูดว่า จับไมค์แล้วพูดว่า จับไมค์แล้วพูดว่า อ่า นางจินจามวิกา ใส่ทำนองลงไป นางจินจามวิกา อีเหี้ย เลวนะมึงนี่ กล้าใส่ร้ายพุทธเจ้าเหรอ กล้าใส่ร้ายพระพุทธเจ้าเหรอ อย่างนี้ต้องเจอสับศอก อ่าอย่างนี้ต้องเจอสับศอกทีนี้ช้างก็ทำเป็นสะบัดไปสะบัดมาทีนี้พระอินทร์ก็นั่งอยู่ข้างหลังช้างก็ถือกระทาก็ชี้ลงไปที่ท้องนางจินจามวิกา ปริ้ง อ่าทีนี้นางจินจามวิกาก็ยืนอยู่ปุ๊บอยู่ๆปุ๊บเศษผ้าของนางก็ตกลงมากลางประชาชนอยู่ตรงนี้นางก็จะตกลงมาปุ๊บนางจินจามวิกาก็รู้สึกอายขึ้นมาทันทีว้า